สวัสดีค่ะ Ning Oat รีวิวไปเรื่อยนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวย้อมสีผมค่ะ สีเดิมของเรานะคะ เป็นสีบลอนด์ทองนะคะ ซึ่งเราเคยไปฟอกสีผมมาก่อนหน้านี้นะคะ ช่วงประมาณเดือนธันวา ก็จริงๆคือไปฟอกมาเนี่ยสีมันไม่ไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ จะออกแบบเทาๆนิดนึงนะคะ ไม่ได้เหลืองทองขนาดนี้นะคะ ก็มีการใช้แชมพูที่มันแบบผิดสีไปนิดนึงนะคะทำให้ผมมันกลายพันธุ์มานะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะ เมื่อสองเดือนที่แล้วก็มีย้อมสีผมนะคะ โดยใช้ตัว Schwarzkopf ของที่เป็นน้องบลายนะคะ สี Airy Ash นะคะ ก็เออ มันก็ไม่ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะ สีจะคล้ายๆกับสีเดิมเลย ก็เออ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าโคนผมมันขึ้นเยอะแล้วนะคะ ประมาณนี้ ก็ด้านบนเนี่ย ถ้าจริงๆมันจะเป็นสีดำนิดๆนะคะ ประมาณสองเซน แล้วก็เป็นสีสีน้ำตาลนะคะ ที่ติดมาจากตัวน้องบลายนะคะ แล้วก็สีเดิมค่ะ ที่เป็นตัวที่ฟอกมานะคะ ก็กลายพันธุ์มาเรื่อยๆค่ะ จนกลายเป็นสีนี้นะคะ นี้รู้สึกว่าอยากจะย้อมสีใหม่แล้วค่ะ เป็นคนขี้เบื่อนะคะ ก็เลยอยากย้อมสีชมพูค่ะ ก็เลยไปเอาตัวที่เป็น Blackpink นะคะ Hello Bubble อันนี้มาค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็เป็นจีซูค่ะ สีชมพูสวยงามนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ก็ข้างกล่องเขาเนี่ยจะมีเทียบสีให้ดูนะคะ คือสีผมเราอ่ะ มันเขาเรียกว่าอะไร มันสว่างกว่าของเขาเยอะเลยอ่ะ ก็น่าจะออกมาชมพูมากๆ ตื่นเต้นอยู่นะคะว่ามันจะชมพูขนาดไหน เพราะว่าแอบกลัวเหมือนกันว่ามันจะชมพูเกินไป <laughs> อ่ะ ก็นี่เป็น before นะคะ เดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องข้างในดูค่ะว่าเขาจะมีอะไรบ้างนะคะ
เปิดกล่องออกมาค่ะ นี่นะคะ เป็นหัวปั๊มค่ะ แล้วก็มีขวดสีแบบนี้นะคะ Hello Bubble ก็เป็นภาษาเกาหลีหมดเลยอะอันนี้เราซื้อมาจาก Shopee นะ คือไม่รู้ว่าซื้อที่อื่นมันจะมีภาษาอื่นปะหรือเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นแบบครีมนวดนะคะ เอาไว้ตอนแบบสระผมเสร็จ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรอะเป็นแบบสีผสม น่าจะใช่เบอร์สามนะคะ ให้ผสมลงไปในขวด แล้วก็สีผสม อันนี้นะคะซองใหญ่กว่าเป็นเบอร์หนึ่งค่ะ ให้ผสมลงไปในขวดเหมือนกัน คือเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยอะแต่ว่าเคยไปดูของคนอื่นมานะคะ เขาก็ให้ผสมสีเบอร์หนึ่งลงไป แล้วก็ตามด้วยเบอร์สามแบบนี้นะคะ ลงไปในขวด มีซองแบบนี้มานะคะ เข้าใจว่าน่าจะเป็นพวกถุงมือ แล้วก็อะไรผ้าคลุมอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดู
กลับมาแล้วค่ะ ก็ใส่ผ้าคลุมเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ารักเชียว อืม ก็เดี๋ยวเราจะทำการผสมสีนะคะ ใส่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สามเข้าไปในขวดนี้ค่ะ ก็เปิดฝานะคะ เป็นน้ำใสๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาเบอร์หนึ่งเนี่ย ใส่เข้าไปก่อนนะคะ ฉีกซอง มือลื่นนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้ไปแอบทาโลชั่นที่หน้ามากลัวสีจะแบบเลอะ เป็นฝาปั๊มแทนค่ะ อ่า เขาว่าให้แบบว่า อย่างนี้พอ พอยัง ประมาณนึงนะคะ ก็ให้มันแบบว่าเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มละเลงผมกันค่ะ
ดูอีกที before นะคะ จะออกมาเป็นจีซูไหม หรือออกมาเป็นอะไร อ่ะ พอละ เดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่า ใส่ถุงมือค่ะ เขามีถุงมือมาให้
นี่นะคะเป็นโฟมที่เราแบบว่าหลังจากผสมเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มย้อมแล้วค่ะ ปาดลงไปเลยนะคะ รีวิวพร้อมกับย้อมจริงๆเพื่อนๆถ้าเคยแบบว่าย้อมสีไหนยี่ห้อไหนแล้วดีมาบอกกันได้นะคะ เราว่าเราอยากจะเปลี่ยนสีผมไปเรื่อยๆ เพราะเราเป็นคนขี้เบื่อ อันนี้คือปาดไปมั่วนะคะ <laughs> เน้นทั่วถึงค่ะ ไม่ได้มีขั้นตอนอะไรมากมาย แต่ว่ากลัวหน้าเลอะ เหมือนไปเรื่อยๆมันจะออกชมพูนิดๆนะ พอแบบบีบไปเรื่อยๆเฮ้ย เอาดีๆ ตอนนี้มันคือเริ่มออกสีชมพูแล้วนะ เนี่ย ปลายผมคือเป็นสีชมพูเลยอะ เอาจริงกลัวนะเนี่ยว่ามันจะชมพูเยอะไปไหม นี่ดูสิ ตอนนี้กลายเป็นแบบสีชมพูแล้วนะ แล้วก็ของเขาไม่ไม่แสบตาเลยนะ ตอนนี้คือทำมาประมาณ เอ่อ ละเลงไปประมาณกี่นาทีนะ ประมาณเกือบสิบนาทีแล้วค่ะ ยังไม่รู้สึกแสบตาเลย ก็ถือว่าดีนะคะ แล้วก็กลิ่นไม่แรงมากด้วย เนี่ยค่ะ คือสีมันจะเริ่มแบบว่าเป็นสีชมพูอ่ะ กดไปเรื่อยๆก็เป็นสีชมพูนะคะ จากเดิมที่เป็นสีขาว โปะเข้าไปค่ะ ไว้อีกสักประมาณสิบห้านาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปล้างออกค่ะ ดูดิ ก็บีบจนหมดขวดนะคะ สภาพเยินเชียว อันนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ว่าจะออกมาเป็นจีซูไหม เจอกันค่ะ กลับมาแล้วนะคะ ก็หลังจากที่เราได้ทำการ เอ่อย้อมผมนะคะ แล้วก็ขย้ำขย้ำทั้งให้ทั่วหัวนะคะ ก็ไปสระผมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เออเดี๋ยวจะไดให้ดูนะคะ ว่าสีจะออกมาตรงไหม ตอนนี้ก็คิดว่าตรงอยู่นะคะ ก็เออไหนลองเทียบจีซูสิ ได้ไหม <laughs> ก็เดี๋ยวลองมาไดผมกันนะคะ ว่าพอผมแห้งแล้วจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ผมมาแล้วเดี๋ยวเราเป่าผมกันค่ะ โอเคค่ะ เราไดผมเสร็จแล้วนะคะ ก็เกือบจะแห้งหมดแล้ว ทีนี้ก็มาดูสีผมกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับส่วนตัวเนี่ยคิดว่าสีค่อนข้างออกมาตรงเลยนะคะ ก็ตรงที่เป็นแบบผมฟอกสีอะค่ะ มันจะติดค่อนข้างดีเลยนะคะ เป็นแบบสี Rose Gold จริงๆเลยอ่ะลองเทียบกับจีซูดูนะคะ <laughs> อันนี้ก็เขาไม่ได้แบบเป็นชมพูขนาดนั้นนะคะ เขาก็จะตามสีที่เขาบอกมาเลยนะคะ Rose Gold ค่ะ ก็น่าจะออกแบบชมพูทองทองอะไรอย่างนี้ไหมอืม ส้มๆนิดนึง ก็ดีนะ ดูดีนะ เออ ได้อยู่นะ ชอบเลยแหละ จะมีตรงโคนผมนะคะ ที่มันไม่ค่อยติดอ่ะ เป็นผมสีเราจริงๆอะนะคะ ก็คิดว่าเออ น่าจะต้องทิ้งไว้นานกว่านี้ เมื่อกี้ทิ้งไว้ประมาณแบบ ยี่สิบนาทีนะคะ ยังไม่ติด เนี่ย ถ้าแหวกดูตรง ข้างในจะมีความ ดำอยู่นะคะ ยังไม่ติด เอ่อ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นสีผมจริงๆเนี่ย น่าจะต้องรอแบบ นานเลยอะ อืม ทีนี้พอเพราะว่ากลัวแบบผมที่เป็นฟอกมันจะติดแบบชมพูเกินไปก็เลยแบบไม่ไม่รอนานนะคะ แต่โดยรวมก็คือดีมากเลย แล้วก็ เออตอนย้อมเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าคันหรือว่าแสบเหม็นอะไรอย่างนี้เลยนะคะ กลิ่นค่อนข้างแบบดีมากเลยจากที่ใช้ยี่ห้ออื่นมานะ ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยแสบน้อยสุดนะคะ คือเขาชื่อยี่ห้ออะไรอ่ะ น่าจะต้องอ่านตรงนี้ป้าแต่แบบอ่านไม่ถูก เออ เป็น Hello Bubble นะคะ ก็ดีมากแนะนำเลยนะคะ ถ้าใครแบบว่าที่ชอบไปทำที่ร้านหรือว่าแบบเอออยากจะประหยัดแล้วก็ลองทำสีผมเองนะคะทำแบบง่ายๆ อันเนี้ยแบบโฟมคือใช้ได้ดีมากเลยนะคะ สีออกมาสวยงามนะคะ ตามที่แบบกล่องเลยอะ่ะ อันนี้คือเฉดที่เขาเทียบมาให้ คือสีผมเราจะอ่อนกว่าของเขาทุกอันเลย ก็ได้ออกมาตรงอยู่นะคะ สว่างกว่าอันที่เขาเทียบมาอีกนะคะ อืม เดี๋ยวเราลองแบบว่าเปิดอะไรอะแสงแดดให้ดูดีกว่านะคะ ว่าผมออกแดดแล้วจะเป็นยังไง นี่คือแบบเพิ่งย้อมเสร็จเลยนะ นั่งอยู่หลังม่านค่ะ เฮ้ย เปิดสิ อ่ะ ประมาณนี้ ไหนดูสิ ดูออกไหม สวยอยู่นะ เออ อ่ะ อันลองปิดก็จะชัดเจนขึ้นนะ ลองดูนะคะ จากคลิปอื่นๆว่าถ้าไปออกแดดแล้วผมจะเป็นยังไงนะคะ นะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ก็นี่ให้ดูสีผมอีกทีชัดๆนะคะ สวยงามมากเลย เป็นไปตามที่แบบหน้ากล่องเขาเลยนะคะ ลองดูนะคะ ใครหาสีชมพูอยู่ แล้วก็ถ้าใครที่แบบเคยฟอกสีผมมาเนี้ยคิดว่าติดแน่นอนนะคะ เนี่ย อันนี้ทำแป๊บเดียวแล้วก็ติดเลยนะคะ สวยงามมาก ลาไปพร้อมๆกับจีซูค่ะ บ๊ายบาย ฝากติดตาม Channel หนิงยูโน เอ็กซ์ โอ จรินด้วยนะคะ